แกะมะขามด้วยกันเด้อ เอฟ ซี เด้อมาแกะมะขามแกะมะขาม อันนั้นไปตาสุขะอยู่เบะ
โอเค
ก้นละ
ตรงนี้นะ
อืม
ก็คือกก
อืม เอาเหมือนนักกกเอาถ้าเขาใจเหมือนเจ้าขึ้นมาเอาไม้เบะ
ได้ละกุกเหรอ
อืม อันนี้ก็ได้ตาเด็ดอยู่แล้วอันนี้นะบึงนะ
ได้ตาแล้ว เดี๋ยวจะได้ตาหมดเลย
แกะมือละเข่งกะติ
อืม
อย่างเข่งน้อยก็เฮ้ยหลายมืออยู่แล้วเพื่อให้แกะมือ
โอ้ยสองมือแกะ
คำคำเอาเกี่ยวเกาะลงเกาะลงก็คำมัน สุดคักเลย แล้วก็เก็บเอา
กกนี้ก็ข้ามเป็ดอีกนะ
หึ
เอาไม่ได้
โอ้ย มันไม่เกาะเอา
เขาบ่เถิง
เอาขึ้น
ถ้ากก
เฮ้ย ว้าย
อืมลุก
มีได้แล้วคนนั้นน่ะกำขึ้นไม่ได้เด้อยังมาเสียกำไม่กกสูงนะ
ลุกอยู่ได้ตัวนี้
โอ้เป็นรถเข็นเนาะไม่ได้ไปยาเอามึงละ
เงินเป็นร้อยสองร้อยเลย
ได้ไปยาเอา ไปเออ
เออขามันเริ่มจะมา
บอก
พูดแล้วถ้ามันกรอบแล้วขึ้นไปสะเล่าจะได้นั่นน่ะ
เอ้ยต้องขาก็มาขาอยู่ โอ้ยดำเป็นไหมเกียร์ยิงยาว
บ่เถิง
มีมัดไหมนะอีเบ้ เดี๋ยวคือขายอีกก็ขายนะมันมายาวๆนะแล้วเขาขึ้นไป นั่งเกาะลงเกาะลงนะได้ทีเดียวมา
กาบมันเงามันกรอบเลย ยามนั้นสะเล่าลงให้มันห่างๆสักคน
อืม
ก็คูบเลยแหละ
เป็นดกอยู่เนาะก็คือว่าเพิ่นจะมีปิ่นนะ
อืม นี่มาหนังนี่เหลียวเบิ่งแล้วโอ้ มึงก็ได้อยู่เนาะว่ะ
ก็คือว่าเพิ่นจะไม่ได้จ้างขับวักลงตี เกิดเองบ่เบ
เออ
เม็ดมันมั้งเบเนาะ
อืม
เลี้ยงไว้เอาไว้เอา
เม็ดอันนี้ตัวนี้ก็เม็ด
อืมเลี้ยงไว้ พอได้แก้ขายอยู่นะ
อืม บักทิมนะพี่คำ
สบายแกก็แกอยู่ให้กามากันได้เอาเสื้อส่วนอย่างแน่เฮ็ดเป็นปุ๋ย โนบี
อืม
แกอยู่ให้ปานนั้นโอ้ได้เผา หญ้าอีกเอามือก็เละตุ้มเป๊ะเละมัดเปิดมือหอดเทือนมัดกะ นี่ก็ไม่ได้เดี๋ยวครับมันมือดอกครับถึงเที่ยงแล้วครับเดี๋ยวลงมือ
อืมจริงๆแล้วก็มืดตา
เนี่ย ไปดิพอแกะได้อยู่กับเปิดกับกระแดงละ นี่เอาเป็นเซ็ต แกะได้อยู่ โอเคเด็กครึ่งนึง แต่ทีนี้มันคงไว้อยู่แล้วแกะพอครับ สองคนแกะแล้ว งามะขามพูดขาขาลายมือกับแกเลยกำ แค่นี้ก็มะขามน้อย ถึงไง ก็ไงกันยิชูเบะไอ้ยาน
อืม
เบะไอ้ บน้อยซ้ำให้เฮาใครแน่หินเอากะคำหึนหัวไปงงอยให้ไปปิดเทิงกัน จะเลยอยู่โนเบะ ไงหลายยาน
คิดผัดเบาอยู่
เออเอาปืนเอามาขามเลย กินไปเลย ครบแปดแล้วบอกว่า ยัง โอ้ โยนไปเลยพ่อ
อืม
ลมหน้าไปแล้วเนาะจะได้กล้วยขายอีกกันเนเบนเนาะ
อืม
เอามาแคปสักก้อนตอนแรกก็ โทรเขาเบอร์เสียแหละ ทิม มันหมู
อืม
มันหายังเริ่มไม่ได้สอบไม่รู้เงียบสมอย <laughs> อืมตกเอ็นไหนบิ เสื้อแดงอีเบ้พิมพ์แล้วบอกเบ้
ฮะ
เสื้อแดงอีเบ้นะเอาไว้อย่าเอามาเช็ดมือ
เออ
จบคลิปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ